เป็นตัวที่ยังมี upside นะครับ แล้วก็ fundamental คิดว่ายังขายของได้ดี ยังทุกอย่างยังโอเค แล้วก็ราคายังค่อนข้างถูก คิว สาม เนี่ยว่าดีแล้วโอน top line ประมาณ เจ็ดแปดพัน ล้านเนี่ยนะ เจ็ดพัน
ครับ
ล้านบวกลบเนี่ย กำไรเนี่ยประมาณพันกว่าล้านนะครับ
อืม
แต่ว่า คิว สี่ เนี่ยนะครับคิดว่าดีขึ้นต่อแล้วจะเป็น record high ของบริษัท แต่ที่เรายังเหลือว่าเป็น buy ไว้เนี่ยแค่สามตัวคือ เอ พี ศุภาลัยก็แสนสิริ
เอาละครับเราไปปิดท้ายกันที่หุ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับขอภาพรวมสั้นๆนะครับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถ้าดูงบตั้งแต่ต้นปีเนี่ยดีกว่าคาดมาซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ยแนวโน้มไตรมาสสี่อสังหาริมทรัพย์ยังจะดีต่อไหมทางหลักทรัพย์กรุงศรีมีมุมมองเชิงบวกต่อหุ้นในกลุ่มอสังหาด้วยไหมครับคุณศักดิ์ครับ
ครับผมสำหรับกลุ่มอสังหาเนี่ย คิว สาม ออกไปเนี่ยดีกว่าเล็กน้อยนะไม่ได้มากนะครับประมาณแบบ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ภาพรวมนะครับแต่ว่าถ้าไปดูไส้ในเนี่ยมันค่อนข้างผสมผสานคือคนที่ดีกว่าเนี่ยบางตัวก็มีปัจจัยเฉพาะเช่น แอล พี เอ็น แอล พี เอ็น Fundamental อาจจะดูยังเป็นกลุ่มรากหญ้าที่อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เผอิญมีขายตึกออฟฟิศเข้าไปนะครับก็เลยทำให้กำไรมันดีกว่าที่เราคาดมาก
อืม ครับ อืม
นะครับ
ครับ
อันนั้นก็ยังขาดทุนต่อขนาดมีโอนคอนโดใหม่อย่างนั้นสภาพการก็อาจจะยังไม่ Fundamental อาจจะยังไม่ได้ support นะตัว Land House เราเคยชอบนะงบออกมาก็ค่อนข้างดีเพราะว่ามีทั้งโรงแรมใหม่มีห้างใหม่เข้ามาแต่เผอิญล่าสุด meeting มา ยกเลิกแผน divestment plan ไปละคือไม่ขายตัว asset apartment ในอเมริกาละนะครับเพราะว่า bond yield ขึ้น pricing bidding เข้ามาเนี่ยราคาไม่ดีเขาก็เลยยังไม่ขายเรื่องอะไรจะรีบขายก็เก็บไว้ก่อนนะดังนั้นแต่ว่าแน่นอนมันทำให้
อืม
growth momentum ในปีหน้าเนี่ยอาจจะน้อยลงแล้วนะครับแล้วก็ตัวอื่นๆเนี่ยพฤกษาก็ยัง นะครับ ตัวตัวที่ยังดีๆเนี่ยที่เราให้ rating เป็น buy คือตัว เอ พี นะครับตัวศุภาลัยแล้วก็ตัวแสนสิรินะครับเป็นตัวที่ยังมี upside นะครับแล้วก็ fundamental คิดว่ายังขายของได้ดียังทุกอย่างยังโอเคแล้วก็ราคายังค่อนข้างถูกนะครับ ก็ในส่วนของตัวแสนสิริและการเล่าแสนสิริก่อนเพราะว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยมี
ครับ
analyst meeting นะครับโทนของการประชุมนักวิเคราะห์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นบวกนะครับในในที่เราไปประชุมมาแล้วเราก็อัปเกรดขึ้นเป็น buy target price ใหม่เนี่ยเราให้บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ คิว สาม มีงบ beat เราสูงกว่าที่เราคาดไว้ค่อนข้างมากเลยนะครับเพราะว่าคือเราเรามองว่า คิว สาม เนี่ยยอดโอนกำไรต่างๆมันไม่น่าจะเร่งขึ้น Q on Q อะไรเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ได้มีตัวคอนโดโอนใหม่เข้ามาแต่เผอิญ
อืม
เร่งขึ้นค่อนข้างแรงมากนะเราก็เลยเซอร์ไพรส์แล้วพอประชุมเนี่ยผู้บริหารก็เล่าให้ฟังนะว่าอ๋อหลักๆเนี่ยที่ยอดโอนมันเร่งขึ้นมากๆเนี่ยเพราะเขาขายยกเบ้า ขายยกล็อตคอนโดในสองโครงการคือ เอ็กซ์ ที ห้วยขวางกับ D Condo Hideaway แล้วแนวราบเองที่เห็นตามโซเชียลเน็ตเวิร์กโครงการ
อืม
Super Luxury เนี่ย พวกแถวแถวกรุงเทพที่กรีฑาเนี่ยนาราสิริบุราสิริเนี่ยบ้านหลังนึงแบบห้าสิบล้านร้อยล้านเนี่ย
อืม
ขายดีโซเอาเลยนะมันก็ทำให้เหมือนแบบผสมผสานกันมาค่อนข้างดีมากนะ
อืม
คิว สาม เนี่ยว่าดีแล้วโอน top line เนี่ยประมาณ เจ็ดแปด พันล้านเนี่ยนะ เจ็ดพัน
ครับ
ล้านบวกลบเนี่ย กำไรเนี่ยประมาณพันกว่าล้านนะครับ
อืม
แต่ว่า คิว สี่ เนี่ยนะครับคิดว่าดีขึ้นต่อแล้วจะเป็น Record High ของบริษัทเพราะว่ามียอดโอนเนี่ยที่เตรียมรอโอนประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท นั่นแปลว่าเราอาจจะเห็นกำไรในไตรมาสที่สี่สำหรับตัวแสนสิริเนี่ย
อืม
คร่าวๆนะตอนนี้ตอนนี้คร่าวๆนะเพราะว่ายังไม่ได้ทำ preview แบบ Official อาจจะเห็นถึงประมาณ สองพัน ล้าน ดังนั้นจบปีเนี่ยกำไรทั้งปีจะ
อืม
Record High ที่ประมาณ สี่พัน ล้านนะครับดังนั้นก็ถือว่า ค่อนข้างแรงแรงกว่าที่เราคาดการไว้แต่เดิมเนี่ยค่อนข้างมากนะครับก็ถือว่าโอเคแต่ต้องบอกนะว่าปีนี้แรงตัวอื่นก็แรงแทบทุกตัวนะครับแต่ว่า
ครับ อืม
พอมองไปปีหน้าเนี่ย growth ทั้งกลุ่มอสังหามันจะเริ่มน้อยแล้วนะครับมันจะแบบโตแค่ low single digit หรือ flat หรือบางตัวอาจจะลดลง year on year เทียบกับปีนี้ด้วยนะครับ ก็เพราะว่ามันมีเรื่องของแบบเออฐานต่ำฐานสูงเนี่ยจบไปละนะครับแล้วก็ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาการเปิดตัวโครงการใหม่ค่อนข้างน้อย
อืม
งั้น backlog ที่มารอโอนเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างน้อยแต่ว่า
ครับ
โมเมนตัมของการขายใหม่ presale คอนโดต่างๆเราน่าจะเห็นโมเมนตัมที่มันดีขึ้นนะครับ
ครับนะแสนสิริเป็นอันดับสามนะ หลักทรัพย์กรุงศรีแนะนำซื้อแสนสิริเป้าปีหน้าเท่าไหร่ครับ คุณศักดิ์ครับ
เราให้เป้าปีหน้าที่ หนึ่งบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับสำหรับตัวแสนสิริครับ
นะบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์
ถูกนะครับแสนสิริ ครับ
ครับ
เทรดเนี่ย พีอี
นะ
ประมาณห้าเท่า Price to book ศูนย์จุดห้า
ครับ
เท่าครึ่งหนึ่งของมูลค่าทางบัญชี แล้วก็ถ้านักกำไรทำได้ประมาณนี้เนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่จะจ่าย
อืม
dividend per share หรือ ดี พี เอส เนี่ย สิบสตางค์
ครับ
up นะครับเราอาจจะมองได้ถึงประมาณสิบสองสตางค์เลยเหมือนที่สมัยก่อนเขา commit เอาไว้ว่าจะจ่ายนั้น dividend yield จะสูงมากถึงประมาณแบบ
อืม
เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ up ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ
ครับ ครับ ไม่ ไม่ใช่ขึ้นเพราะว่าข่าวว่าผู้บริหารจะไปเป็นแคนดิเดตนายกใช่ไหม ไม่เกี่ยวใช่ไหม
อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวครับ
<chuckles> นะแสนสิริอันดับสามนะครับ ไปดูอันดับสองครับ
ครับ
อันดับสองเป็นใครครับ คุณศักดิ์ครับ
อันดับสองนะครับคือในส่วนของตัว ศุภาลัยนะ ศุภาลัยเราให้ rating เป็น buy เหมือนทั้งกลุ่มเนี่ย แปด ตัวเนี่ยมันอาจจะมีแบบดีบ้างไม่ดีบ้างนะ แต่ที่เรายังเหลือว่าเป็น
อืม
buy ไว้เนี่ยแค่ สาม ตัวคือ เอ พี ศุภาลัยก็แสนสิริ ศุภาลัยเนี่ยเราให้ buy rating นะครับ target price ที่ ยี่สิบห้าบาทแปดสิบ นะครับ ก็ รายงานกำไรมา สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยก็ดีขึ้นทั้ง Q on Q year on year เนี่ยอัตราที่สูงนะครับ
ครับ
แล้วก็กำไรก็ beat ที่เราคาดไว้ด้วยนะครับ ยอดโอนทำได้ดีกว่าที่เราคาด คิว สี่ มองไปเนี่ย อาจจะ drop นะ Q on Q year on year momentum อาจจะ soft ลง
อืม
เพราะว่า คิว สี่ เนี่ยไม่ได้มีโอนคอนโดใหม่นะครับ คิว สาม เนี่ยมี หนึ่ง ตัวนะครับ ดังนั้น คิว สี่ พอไม่มีมันก็เลยอาจจะย่อลง Q on Q ส่วน year on year ก็จะย่อเพราะว่าปีที่แล้วมันเป็นโหลดโอนหนักๆเนี่ย
อืม
คิว สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีคอนโดโอนใหม่เข้ามาถึง สาม ตัว ดังนั้นปีนี้ศูนย์เนี่ยมันไม่ได้มีตัวใหม่เข้ามา
ครับ
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของ timeline schedule การโอนนะ มันก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ว่าก็ตัวนี้ก็ยังถือว่ายังค่อนข้างถูกนะครับ เรา ก่อนหน้านี้นะฮะที่เราออก paper ไปมันค่อนข้างถูก แต่ตอนนี้หุ้นมันขึ้นมา ค่อนข้างเยอะต่อเนื่อง ตอนที่เราออก
ครับ
paper แล้วเปลี่ยน rating ขึ้นมาเป็น buy เนี่ยก็คือวันที่ เราเรา tone bullish มากขึ้นเนี่ยก็คือวันที่เขาปลดล็อกเรื่องการขายหุ้นคืน ถ้าจำได้เนี่ย
อืม อือๆๆ
เราเคยมาเล่าว่าตัวศุภาลัยเนี่ย fundamental ทุกอย่างดีเทรดตอนนั้น พี อี แค่แบบประมาณ ห้า เท่า yield ก็สูง แต่ทำไมหุ้นมันไม่ขึ้นเลย
ครับ
มันขึ้นไม่ได้ก็เพราะว่าในช่วงที่มีโควิดเนี่ยราคาหุ้นลงมาเยอะ
อืม
ผู้บริหารก็เลยออกโปรแกรมเป็น share repurchasing ในการที่ช่วยเข้าไปซื้อหุ้นพยุงราคาไว้ไม่ให้มันแบบต่ำ น่าเกลียดหรือต่ำกว่าพื้นฐานมากๆนะครับ
อืม
ดังนั้นพอราคามันจบโปรแกรมนั้นไปราคาหุ้นมันทุกอย่างสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยเขาก็เลยจะต้องขายหุ้นคืนกลับมาตามกฎของตลาดนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าหุ้นกลุ่มอสังหาคนไม่ค่อยชอบปีปีก่อนหน้านี้นะครับปีนี้เนี่ย ดังนั้นมันก็ขึ้นยากด้วย fundamental ของมันเองแล้วที่คนไม่ชอบพอขึ้นมาก็จะต้องโดนเกณฑ์ขายใส่มันก็เลยขึ้นไม่ได้นะครับดังนั้นพอเขายกเลิกว่าโอเคไม่ขายหุ้นคืนละนะครับเท่านั้นแหละนะครับประมาณรู้สึก
อืม
ต้น ตุลานะฮะนะก็เท่านั้นแหละมันก็เหมือนเป็นการปลดล็อกตัวศุภาลัยเลยนะงบมันก็ดีอยู่แล้วต่อเนื่อง
ครับ
fundamental ไม่ได้มีปัญหาสภาพคล่องก็ไม่ได้เป็นมีปัญหาขาย inventory ก็ค่อนข้างดีนะครับเขาไปจัด site visit ให้ดูว่าโครงการที่ก่อนหน้านี้
อืม
take up rate อาจจะต่ำแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยแต่พอสร้างเสร็จแล้ว supply ใหม่มันก็ไม่ค่อยได้มีเนี่ยกลายเป็นว่าคนก็มาซื้อของที่เพิ่งสร้างเสร็จแล้วแบบพร้อมโอนพร้อมเข้าอยู่นะมันก็ take up rate ก็ขึ้นมาแบบ สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้จากเดิมแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ามีโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีหุ้นก็เลยวิ่งปรี๊ดขึ้นมานะแต่ว่า
อืม
ณตรงนี้ต้องบอกว่าคงไม่ให้ไล่แล้วเพราะมันขึ้นมา
ครับ
ค่อนข้างเยอะตั้งแต่ตอนนั้นที่เป็นเป็น story ที่เราเล่าให้ฟังนะครับดังนั้นก็ตรงนี้ถ้ามีคง ถือไปนะครับก็ let profit run ไปแต่ว่าถ้าไม่มีก็ตัวนี้ก็คงไม่ได้แนะนำให้ไล่นะครับก็อาจจะต้องยอรอให้มันย่อลงมาก่อนครับ
ครับ ครับ แนะนำซื้อศุภาลัยเป้าพื้นฐานปีหน้าเท่าไหร่ครับ คุณศักดิ์ครับ
ครับ เป้าพื้นฐานนะครับในส่วนของตัวศุภาลัยเราให้ ยี่สิบห้าบาทแปดสิบ ครับ
ยี่สิบห้าบาทแปดสิบ นะครับสำหรับศุภาลัยนะครับแต่เด่นเรื่องปันผลใช่ไหมศุภาลัยคาดการณ์
ครับ
Dividend Yield ปีนี้เท่าไหร่ครับคุณศักดิ์ครับ
ก็อาจจะให้ yield ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืมครับก็ถือว่าสูงนะ
อาจจะมองแบบ Dividend per share ประมาณบาทสี่สิบตังค์อะไรประมาณนี้ครับ
ครับนะครับเอาละครับขยับไปที่แชมป์กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ตกลงใครครับ คุณศักดิ์ครับ
ครับแชมป์กลุ่มเราเลือกในส่วนของตัว เอ พี นะครับ คือถ้าณวันนี้ไปดูหลายๆตัว คือศุภาลัยมันก็ดีนะครับ แต่ว่าอาจจะมีประเด็นเรื่องหนึ่งก็คือปี ปีหน้าเนี่ย โอนคอนโดใหม่เนี่ยอาจจะเริ่มน้อยนะครับปีสองพันยี่สิบสอง
อืมครับ
อ่ะมีคอนโดใหม่โอนเข้ามาทั้งปีตลอดปีถึง เจ็ด ตัว แต่ปีหน้าจะเหลือแค่
อืม
สาม ตัวนะดังนั้นโมเมนตัมของ
อืม
growth เนี่ยมันอาจจะน้อยลงไปหรืออาจจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าของตัว เอ พี เนี่ยเรายังประมาณการของเราเนี่ยยังมองว่าน่าจะยังสามารถโตได้นะเรามองแต่ว่าก็โตต้องบอกว่าปีหน้าเนี่ยทุกคนโตน้อยนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังมองโตได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยในส่วนของตัว เอ พี นะตอนหลังเนี่ยก็พึ่งในส่วนของแนวราบมากขึ้นแนวราบทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ
อืม
ตัว เอ พี นะครับ รายงานกำไร คิว สาม มาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ลดลงเล็กน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q แต่บวกแรง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Year on Year ก็จากเรื่องฐานต่ำนะครับ
อืม
แล้วก็มีโอนคอนโดอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็ทำให้ยอดโอนเร่งกำไรก็เร่งขึ้นนะครับ คิว สี่ คิดว่า Year on Year น่าจะโตต่อแต่ Q on Q อาจจะก้ำกึ่งอาจจะ flat หรืออะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เพราะว่าในส่วนของตัว คิว สาม เนี่ยมีโอนคอนโดใหม่ สอง ตัวแต่ คิว สี่ ไม่ได้มีแต่ว่ามีการโอนต่อเนื่องแล้วก็แนวราบทำผลงานได้ดีเราก็เลยอาจจะมองว่าอาจจะ flat หรือ soft ลงนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับบวกลบ คิว คิว อะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าเย็นเยียคิดว่าโตได้ดีนะครับก็ปีหน้าอย่างที่เรียนว่าเป็นตัวหนึ่งอ่ะขนาดโต
ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่อาจจะโตสูงสุดแล้วในกลุ่มนะครับ
ครับ
แล้วก็ณ ณตัวนี้ณราคานี้เองเนี่ยนะครับตอนนี้
สิบเอ่อสิบบาทยี่สิบตอนนี้
สิบบาทยี่สิบ เนี่ยนะครับก็ถือว่าเทรด พี อี ที่ ห้า เท่าเท่านั้นนะครับ
ครับ
คือถูกมาก Dividend Yield ให้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นก็ถือว่าค่อนข้างถูกแต่ว่าตัวนี้ในอดีตมันก็จะเทรดค่อนข้าง
อืม
พี อี ค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนะครับอาจจะแบบเจ็ด
ครับ
เท่า แปด เท่าอะไรเงี้ยคือต่ำถ้าดู
อืม
average sector มันจะอยู่ประมาณ เก้า เท่าถึง สิบ เท่านะครับแต่ว่า
ครับ
ตอนนี้เทรด ห้า เท่ายังไงก็ถูก
ครับ
ด้วยด้วย
เป้า
นะ
ปีหน้า
ไป
เอ พี ให้ไว้เท่าไหร่ครับ คุณศักดิ์ครับ
ครับ เราให้ อ่า valuation ที่ พี อี ที่ เจ็ด เท่านะ ถือว่าต่ำกว่าในอดีตที่มันเคยทำนะครับ เจ็ด เท่าเนี่ยได้ target price ที่ สิบสี่บาทสามสิบ นะครับ ดังนั้นตอนนี้เทรดที่แค่
อ่า
ห้า เท่าเท่านั้น yield ให้ หกเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ ดังนั้นก็ถือว่า เป็นตัวหนึ่งที่โตน่าจะแรงที่สุดละ ขนาดโตไม่ได้สูงมากแต่ว่าโตได้น่าจะแรงที่สุดในกลุ่มนะครับ
ครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
แล้วก็
ครับ
P valuation ก็ถูกมากนะครับ ก็เลยให้เป็น top pick นะครับ
ครับ ครับ หลักทรัพย์กรุงศรีแนะนำซื้อ เอ พี Thailand ในฐานะ top pick หุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ เป้าพื้นฐานปีหน้า สิบสี่บาทสามสิบ สตางค์ นะประมาณนี้นะครับนะนี่คือ สาม top pick ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ นะครับ ย้ำอีกครั้งโปร สิบหก นะคุ้มที่สุดสำหรับสายเทคนิคอลต้องมีไว้ประจำ ประจำบ้านประจำห้องค้าส่วนตัวของเรา นะ ชาร์ต นะเล่มแรกเป็น Candlestick Charting เล่มล่าสุด จากสำนักพิมพ์ Think Beyond มูลค่าเต็ม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เล่มที่สอง เล่มที่สองนะครับ Chart Pattern เวอร์ชันใหม่ นะใหญ่กว่าเดิมอ่านง่ายกว่าเดิมอ่านสะดวกกว่าเดิม แล้วก็จะมีฉบับ Virtual บรรยายไทยถ้าสแกนเข้าไปด้วยมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเล่มที่สามเป็น Elliott Wave Trading มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาททั้งสามเล่มราคาเต็มรวม สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท สั่งผ่าน Money Plus Special ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกทั้งสามชิ้น ทั้งสามชิ้นเลยนะครับสนใจเชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอที่เห็นได้เลยนะครับทางแอดมินแจ้งให้ทราบสำหรับโปรหลักสูตร Money Plus ออนไลน์และหนังสือเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับสนใจง่ายสุดสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหน้าจอเนี้ยครับ หรือนะครับติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ